สวัสดีครับผม ช่องคุณช้างว่างทำครับ คลิปนี้ก็จะเป็น ไม่ไม่ได้ยังไม่ได้ออกไปหาน้ำหวานครับ คลิปนี้จะเป็นการ มา ถ่าย คลิป ไก่ที่เลี้ยงไว้ให้ดูครับผม จากที่เราไปหาน้ำหวานแล้วก็ต้องรีบกลับมาเลี้ยงไก่ นี่ครับไก่ จากเมื่อก่อนนี้เลี้ยง ตอนเลี้ยงเริ่มต้นเลี้ยงนี่ขอพ่อเข้ามา ขอไก่ลูกเจี๊ยบพ่อเข้ามาตัวเท่านี้ครับ ประมาณสี่ตัวแล้วก็ ขอเพื่อนมาอีก สี่ตัวแต่เป็นไก่ตัวผู้สักสามสี่ตัวนี่นะครับ เลยเป็น ได้ไก่ตัวเมีย นะครับรุ่นแรก ไก่ตัวเมียรุ่นแรกครับผม ได้ไก่ตัวเมียสี่ตัวครับ จากเลี้ยงแปดตัวนะครับรวม ตอนนี้ไก่ก็ประมาณเลี้ยงมาแล้วประมาณหนึ่งปีครับ เลี้ยง ช่วงโควิดช่วงแรก นี่เป็นโควิดช่วงสองแล้ว ตอนนี้ไก่ก็จะได้อยู่ประมาณ ร้อยประมาณร้อยตัวนี่แหละครับ บวกลบ เดี๋ยวเรามาดูไก่ว่า ไก่เรา มีประมาณเท่าไหร่ จากไก่แปดตัวนะครับ นี่จะเป็น ไก่รุ่นแรกครับผมไก่หมายถึงลูกลูกของ ลูกของรุ่นแรกนะครับลูกของรุ่นนี้ครับ รุ่นรุ่นนี้ คือ คือไก่ ไก่ตกนี่ครับ อันนี้คือพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์ ส่วนตัวนั้นจะเป็นรุ่นแรกครับผม รุ่นแรกที่ขอเขามาเลี้ยง รุ่นแรกแปดตัว อันนี้พ่อพันธุ์ ไก่ไก่พ่อเอาเข้ามาผสมพันธุ์ นี่คือลูกเขาครับผม ลูกของตัวนี้ นี่ครับเลี้ยง ว่างก็ เข้ามา ให้อาหาร เป็นตัวสวยๆครับผม เลี้ยงไว้เป็นอาหารครับ เพราะว่าช่วงโควิดช่วงที่แล้วนี่ ไข่ไก่ก็แพง อะไรก็แพงไปหมดก็เลยตัดสินใจเลี้ยง ไปหาซื้อกระเบื้องเก่ามาทำเล้า วันไหนไม่มีอาหารเราก็ได้อาหารจากเขาเนี่ยแหละครับ นี่ลูกไก่ได้อาทิตย์เดียวครับผม นี่ไก่สองอาทิตย์แล้วครับ ประมาณนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมา ถ่าย เล้าไก่ให้ดูนะครับเล้าไก่นี่ก็ทำเองนะครับเล้าไก่ ทำจากกระเบื้องเก่าหาซื้อมาแผ่นละห้าบาทนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายให้ดู เล้าไก่ก็จะทำอยู่หลังบ้านนะครับกระเบื้องที่ซื้อมานี่แหละครับ ล้อมแล้วก็ตะข่ายอีกทีหนึ่งตะข่ายอยู่ชั้นบน กระเบื้องก็กันหมาเข้ามาครับหมาเราไม่ไม่เท่าไหร่ครับหมาคนอื่น ครับ คลิปนี้ก็มาถ่าย มาถ่ายไก่ให้ดูนะครับมาถ่ายคลิปไก่ให้ดู เดี๋ยว ไว้คลิปหน้าจะถ่าย ถ่ายเล้าให้ดูนะครับเล้าไก่ เราทำแบบไหน สำหรับคลิปนี้ก็คงลาแค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับผม